การแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์ยังคงส่งผลให้สัญญาทองคำซึ่งกำหนดราคาเป็นดอลลาร์นั้นมีราคาแพงขึ้นและไม่น่าดึงดูดใจสำหรับนักลงทุนที่ถือครองสกุลเงินอื่นๆประกอบกับการที่นักลงทุนยังกังวลว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดจะเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยหลังกระทรวงพาณิชย์สหรัฐเปิดเผยว่าตัวเลขการเริ่มต้นสร้างบ้านพุ่งขึ้นสู่ระดับ 1.69 ล้านยูนิตในเดือนพฤษภาคม 2566 ซึ่งเป็นระดับสูงสุดในรอบ 13 เดือนและสูงกว่าตัวเลขคาดการณ์ของนักวิเคราะห์ที่ระดับ 1.3 ล้านยูนิตซึ่งบ่งชี้ถึงความแข็งแกร่งของตลาดอสังหาริมทรัพย์ส่งผลให้นักลงทุนต่างจับตานายพาวเวลที่จะแถลงนโยบายทางการเงินต่อคณะกรรมาธิการบริการการเงินประจำสภาผู้แทนราษฎรในวันที่ 21 มิถุนายน 2566 เวลา 21 นาฬิกาตามเวลาไทยและจะแถลงต่อคณะกรรมาธิการการธนาคารประจำวุฒิสภาในวันพรุ่งนี้เพื่อหาสัญญาณบ่งชี้ภาวะเศรษฐกิจสหรัฐและทิศทางอัตราดอกเบี้ยของเฟดต่อไป